สวัสดีครับ ร้าน Toytorich นะครับ วันนี้จะมาสอนหมากล้อมอีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับท่า Belly Attack นะครับ เรามาดูกันสถานการณ์ที่มุมนี้นะครับผมด้านขวาล่างนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า หมากขาวและหมากดำเนี่ยล้อมซึ่งกันและกันใช่ไหมครับ หมากขาวสองเม็ดนี้ก็ถูกหมากดำกลุ่มนี้ล้อมไว้ หมากดำสองเม็ดนี้ก็ถูกหมากขาวสองเม็ดนี้ล้อมไว้ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยชนะการจับกินตรงนี้ได้เนี่ยก็จะได้เปรียบค่อนข้างมาก เรียกว่าน่าจะได้มุมไป ทีนี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ต่างฝ่ายสองเม็ดเนี่ยดำสองเม็ดนี้กับขาวสองเม็ดเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็มีสามลมหายใจ ก็คือหนึ่ง สอง สามดำมีสามลมหายใจใช่ไหมครับขาวก็มีหนึ่ง สอง สามลมหายใจเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าในตอนเนี้ยก็คือใครได้เดินก่อนเนี่ยคนนั้นก็ได้เปรียบ แต่ว่าตรงจุดของหมากดำเนี่ยดำเนี่ยอยู่ตรงมุมเนี่ยอยู่ตรงมุมเนี่ย ขาวเนี่ยไม่สามารถลดลมหายใจของดำด้วยวิธีธรรมดาได้ อย่าง อย่างถ้าเกิดว่าขาวเดินที่นี่ใช่ไหมลดลมหายใจหนึ่งลมหายใจ แต่มันเป็นการลดอยู่บนเล่นเส้นสองแล้วก็เป็นพื้นที่ตรงมุมด้วย ดำเดินกันแค่นี้หมากขาวก็ต้องมากันตรงนี้ใช่ไหมครับไม่งั้นจะโดนกิน ไม่งั้นจะโดนกินที่เส้นสองเม็ดนี้ก็จะตายแน่นอน กลายเป็นว่าคนที่ได้มือนำไปลดลมก่อนก็จะเป็นหมากดำ ถามว่า ถ้าสถานการณ์แบบนี้ขาวจะเดินยังไงที่จะจับกินหมากดำให้ได้ก่อนหมากดำนี่คงไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่ากินได้ง่ายๆอยู่แล้วจะเดินตรงไหนก็ได้ยังไงก็กินหมากขาวได้แน่ๆอยู่แล้วตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เอ่อก็ได้อยู่ดี <laughs> ตรงนี้ก็ยังได้อยู่ดี แต่หมาก ขาวเนี่ยจะกินหมากดำเนี่ยต้องใช้ท่า belly attack ครับ belly attack หรือการโจมตีที่ท้องนะครับหรือเรียกอีกอีกอย่างว่า belly attachment ก็ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดเวลาในการคิด มีน้อยเกินไปก็กด pause คลิปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเฉลยเลยนะครับ ก็ belly attack คือการเล่นที่หน้าท้องนะครับก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นท้องนะครับก็อุปมาอุปไมยรู้สึกว่าโดนตรงท้องถูกไหมครับ แนวทางการเล่นของ belly attack อ่ะคือการ เชื่อมเข้าหากันไม่ว่าจะเป็นทางนี้หรือทางนี้จะต้องมีทางเชื่อมทั้งสองทางนะครับแล้วก็เป็นลักษณะพิเศษของการเล่นที่มุมเลยทำให้สามารถเล่นเม็ดนี้ได้ อ่ะมาดูกันว่าดำจะกันยังไงนะครับ ดำ ดำ เม็ดที่ make sense ที่สุดก็ต้องกันตรงนี้นะครับเพราะว่า จะกันไม่ให้ขาวเชื่อมกับบ้านทางนี้แล้วก็เพิ่มลมหายใจตัวเองด้วย เดินมาก็ยังมีอยู่สามลมเหมือนเดิมขาวเดินยังไงต่อขาวก็ต้องเดินที่นี่ครับ เชื่อมกับบ้านนะครับผม เชื่อมกับบ้านแล้วยังไงต่อ ตรงนี้ดำมีอยู่แค่สองลมหายใจ ยังน้อยกว่าขาวที่มีสามลมเพราะฉะนั้นจะยังมาลดลมขาวทันทีไม่ได้ดำก็ต้องหาวิธีลดลมตรงนี้เพิ่มลมตัวเองให้เยอะก่อน ทำไง ก็เท่าที่ดูก็มีพอจะเล่นได้ก็เม็ดนี้นะครับ อัตลิขาวเข้าไป ทีนี้พออัตลิเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยดำเนี่ยอยากจะเดินมาอัตลิที่ตรงนี้ สามเม็ดพออัตลิเสร็จเหลือสามลมโอ้โหก็ยังไม่ได้อยู่ดี อยากจะเดินมาลดลม ก็ยังไม่ได้อยู่ดีเพราะตัวเองเหลือแค่สองลมละ เดินตรงนี้จะมาอัตลิก็เดินไม่ได้นะครับเพราะว่าที่มุมเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยลดลมหายใจเหลือแค่หนึ่งลมหายใจที่ตรงนี้เดินจะเดินจะเดินเม็ดนี้ต้องเดินมาเดินเม็ดนี้ก่อนนะครับ แต่พอมาเดินเม็ดนี้เสร็จเนี่ยนะครับกะอ่ะโอเคก็ตัวเองก็มีสามลมนะ แต่หมากขาว มาเดินลดลมตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ลัดลมหายใจตัวเองใช่ไหมครับเดินตรงนี้ที่มุมก็เหมือนกัน จะโดนกินที่นี่หมากขาวต้องมาลดลมข้างนอกนะครับ จะได้ไม่ จะได้ไม่เกี่ยวกับลมข้างในหมากดำ เดินอัตลิไหม เดินไม่ได้นะครับเพราะว่าเหลือหนึ่งลมหายใจ ก็ต้องมาเดินลดลมตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหมากขาวจับกินหมากดำแน่นอนนะครับเพราะว่าหมากขาวเนี่ยมีอยู่สองลมหายใจหนึ่ง สองส่วนหมากดำเนี่ยมีสองลมหายใจเหมือนกันแต่ว่าหมากขาวเดินลดลมได้ก่อนที่ตรงนี้ อัตลิ หมากดำช้าไปก้าวหนึ่งครับ อัตลิ ก็ถูกหมากขาวกินด้วยประการฉนี้ นี่ก็คือเป็นท่า การโจมตีที่ท้อง Belly Attack นะครับผมเป็นเทสึจิเม็ดหนึ่ง ในสถานการณ์บางสถานการณ์หลายๆสถานการณ์เนี่ย เราลองมองเม็ดนี้ไว้ดูบ้างนะครับโดยเฉพาะที่มุม แล้วก็มีทางเชื่อมต่อสองทาง Belly Attack ก็จะได้ผลนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะของ Belly Attack นะครับผมอันนี้ก็มีข้อหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นการจับฆ่าจับกินกันอย่างใดนะครับแต่ว่า Belly Attack เนี่ยก็มี ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ในเรื่องของการซีลพื้นที่นะครับอันนี้คิดถึงในเรื่องของตอนที่ใกล้จะจบเกมแล้วนะครับเป็นช่วงปิดเกมเก็บพื้นที่กันอันนี้หมากดำเล่นก่อนหมากดำเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากหมากดำสองเม็ดนี้เพื่อที่จะปิดพื้นที่ตรงบริเวณนี้ด้วย Belly Attack ได้นะครับก็คือเดินที่นี่นะครับผม เดินที่นี่เสร็จเนี่ยหมากขาว ถ้าไม่กินหมากดำเนี่ยหมากขาวก็จะถูกกินหรือถ้าจะมารีบ แยกหมากดำผ่าหมากดำออกจากกันด้วยเม็ดนี้ก็ทำไม่ได้เพราะหมากขาวก็ลดลมหายใจตัวเองนะครับหมากขาวก็ต้องรีบกินหมากดำสองเม็ดนี้นะครับเพราะว่าใกล้จะใหญ่มากในช่วงปิดเกมหมากดำก็รีบซิลปิดไปพื้นที่ หมากขาวก็กินไป กินไปเสร็จหมากดำได้มือนำครับไปเดินที่อื่นต่อครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของการใช้ท่า Belly Attack นะครับลองกลับกันนะครับมาลองมาดูถ้าสมมุติว่า เดินแบบธรรมดาไม่ได้ใช้ท่านะครับ เดินแบบธรรมดาถ้าหมากดำเดินลดพื้นที่หมากขาวแค่ธรรมดาแค่ตรงนี้ หมากขาวก็จะเดินปิดที่ตรงนี้ กลายเป็นว่าพื้นที่หมากขาวนี่ก็ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับ หมากดำยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสองเม็ดนี้นะครับ ถึงหมากดำจะมาเดินเลาะตรงนี้เพื่อให้ได้มือนำหมากขาวกินเข้าไป สังเกตว่าพื้นที่ก็จะต่างกันเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของการเล่น Belly Attack นะครับ ครับผม ก็มาแนะนำง่ายๆนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ให้ฟังเกี่ยวกับเทซึจิอีกเม็ดหนึ่งนะครับ Belly Attack ถ้าไงชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ